สวย
หัวจุก
ยาวไปยาวไปโง่โง่อันนี้จะเล้าหรือว่าจะอะไร A$AP เราไม่เลิก
เจ็บตรงไหนหรอ
ตรงเนี้ย
ควรแก่การโดนนะครับขอเอาเป็นเพิ่มใบได้ไหมครับ ไอฟอสเล่นลูปปะ
ได้
เออเดี๋ยวไปเล่นลูปดีกว่า
ไม่ค่อยนอนกันแหละ
เออ เดี๋ยวไปเล่นลูปดีกว่า ขำๆอารมณ์ดี
อีกสี่ทีเนี่ยดีเล่นปะ
ดีแล้วกูแท็กดีแล้วไม่แท็กใครขอโทษเด้อหาเฟซไม่เจอ
ไม่ไม่อยากผมโกรธ
แท็กแล้ว
เหรอ
แล้ว
อันนี้ อันนี้ผิวปากทำไมครับ
ถ้ากูหาเฟซไม่เจอพี่จอนอะ
อะไรนะโดอะไรนะโบ
อะไรอะไร
หาเฟซพี่ไม่เจอว่ะพี่
ผิวผิวใส่ซันนี่ครับพี่
อะไรนะน้อง
ผิวผิวใส่ซันนี่ครับพี่ ใส่เพื่อนผมครับ
ไอ้บูมเป็นนกกรงหัวจุกเหรอครับ
สวย
หัวจุก
ยาวไปยาวไปโง่โง่โง่
อุ้ยซันนี่โทษโทษน้องน้องโทษโทษ
เออไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
นี่เมื่อกี้หลุดเป็นชะนีเฉยเลยน้อง
อันนี้จะเล้าหรือว่าจะอะไรผมทำไม
ไม่คุยคุยกับเพื่อนครับพี่คุยกับเพื่อนครับพี่
ไอ้ไอ้บูมมึงทำเสียงนกกรงหัวจุกให้กูฟังหน่อย
กงหัวจุกเสียงไงวะ
นกกรงหัวจุกอะ
ทำไมเป็นนกกรงหัวจุก
ไม่ใช่นกกระแตแต่แบทเป็นไหมนกกระแต
ผัวผัวอย่างเงี้ยจะนีร้องอย่างเงี้ยเพื่อน
ล่า
อยู่เงี้ยหวานเจี๊ยบ ชอบชอบชอบใจอะนะ
กูโทรหาเพื่อนกูแบบ
เฮ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ผัวผัวอุ้ยซันนี่โทษเนาะ
โหลโหลเกมเกมมาจีแซดอยู่วะเพื่อนโหล โหลเพื่อนอยู่ไหนนี่เพื่อน
เราไม่เลิกเราไม่เลิก A$AP เราไม่เลิก
นี่ให้กูต้องล่าเมีย โย่
มึงว่าใครไปมึงว่าใครเนี่ย
ฮะ ตัวว่าเพื่อนชื่อเกม
อย่าให้กูต้อง
รุ่นใหญ่ไปเนี่ยรุ่นใหญ่ไปเนี่ย
ไม่รู้หรอกแต่มันมันไม่อยู่อ่ะ
ยาวยาวไป
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
ใหญ่เขาหนีกันเด้อ
มันไม่เล่นให้คอนแล้วเหรอ ไม่รู้
เขาล้อเถอะรุ่นใหญ่ก็ไปแล้วไม่อยู่หรอกหนีก่อน
คนนี้ไม่มีใจไม่มีใจ ช่วงนี้เสียใจด้วยอกหักไอ้เหี้ย กูโดนสาวทิ้ง
ทำไมวะ
เหรอ
เหี้ยหน้าตาไม่ได้ดีเหมือนเขาไง
อ๋อเขา
ก็มึงมีก็ก็มึงมีเขาอยู่บนหัว
เออเมื่อกี้กูได้กู
ไม่หล่อ
นะมึงเห็น
กูได้ยินอยู่นะเขาเขาด่าเขาด่า
แบบเขาคงไม่เหงาแบบนี้ใช่ปะล่ะ
เหมือนมึงเหมือนเหมือนมึงโดนด่าว่าหน้าเหี้ยเลย
ไม่ ไม่กูไม่กูไม่หล่อ
ก็มึงมีเข่าอะมึงไม่เห็นเหรอ
ใช่เหรอ
เออ
มึงมีเข่า
อ๋ออันนี้พูดถึงผม
ไม่หล่อเหมือนเขาเลยเหงา
มีเขาอะ
พูดถึงพวกผมทำไมครับ
แบบนี้
น
เนี่ย
เจ็บดูแลเจ็บใจจึกจึกเอ้ย
าน นาน
จึกจึกเจ็บตรงเนี้ย
ตรงไหนเจ็บตรงไหน
เจ็บตรงไหนเหรอ
เจ็บตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เขาแบบ slow motion
เจ็บตรงเนี้ย
อยู่เนี่ยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปหาพากูไปหาเมียหน่อยนะ
ใช่
ช่วงนี้ของขาดด้วย
พอเถอะบาง
เออ
เกินไปเล้าแบบนี้เกินไปครับ
เขาไม่ได้ออกแก๊งแล้วเหรอโดนเตะ
หวังว่าสภาจะได้ดูคลิปนี้นะครับ
อย่าให้กูต้องลั่น อ่า อ่า
เฮ้ยไปฟอสเพื่อนได้ละได้ละ
อย่าให้กูต้องลั่น
สภาครับโดนเล้าครับเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูได้ได้แล้วใช่ไหมครับเพราะว่ามีสตประกาศ story ไปแล้ว สภาครับ สภาครับ
ผม
โดน A$AP เล้าอะครับตะเกีย
A$AP เรา
ใช่มันดูคลิปได้แล้วใช่ไหมเพราะว่าประกาศ story ไปแล้ว ตัดแป๊บ
พี่ท็อปครับ
ครับ
ส่งได้ไหมครับ พวกโดนเราเมื่อกี้
ส่งได้ เมื่อกี้อะส่งได้
ส่งได้ครับ
โอเคครับ
ครับ
แล้วโทษจะเป็นยังไงครับพี่ปรับใช่ไหมครับถ้าโดนเล้า
ครับครับ
เดี๋ยวต้องดูอ่ะว่าว่า
SMD
อ่าได้ครับได้ได้ได้
เป็นเรื่องไหน
เล้ากันทั้งแก๊งนะครับเดี๋ยวผมเอาคลิป
ก็คือมีปากเสียงกันก่อนเริ่ม story นั่นเองก็จะโดนในโทษนี้ครับ
เกมอะครับพี่ครับ
ผมต้องดูครับพิจารณาต้องอ่าสภาต้องดูพิจารณาจากคลิปหลักฐานก่อนว่าเป็น
อ๋อได้ครับได้ได้ ได้ครับ อะไรนะน้อง
ถือถือใส่ซันนี่
อะไรนะโดเอ้ย
ถือใส่เพื่อน
แท็กแล้ว
เฮ้ยอันนี้ตัดออกอันนี้ตัดออก
เราแล้ว
นี่ตัดออก
ไม่ไม่แทงโก
แท็กแล้ว
นะ
ตัดออกอันนี้ตัดออกก่อนเด้อ เอาแค่นี้พอ ครับ
เราแล้ว
อันนี้ อันนี้ผิวปากทำไมครับ
กูหาเฟซไม่เจอพี่จอน
อะไรนะโดอะไรนะโบ
อะไรอะไร
หาเฟซพี่ไม่เจอว่ะพี่
ผิวผิวใส่ซันนี่ครับพี่
อะไรนะน้อง
ผิวผิวใส่ซันนี่ครับพี่ ใส่เพื่อนผมครับ
ไอ้บูมเป็นนกกุ้งหัวจุกเหรอครับ
สวย
นกกุ้งหัวจุก
ยาวไป ยาวไป โง่ โง่ โง่
วิซันนี่โทษโทษน้องน้องโทษโทษ เฉยเลยน้อง
เออ มันอากาศมันกด overlay ไม่ทันผมหรอก มันเกินแล้ว ไอ้เหี้ยแต่สัตว์ยาว stream ย้อนหลังนะ ขอร้อง ขอเป็น overlay ถ้ามีโลโก้ไอแฮปติดมาหน่อยนะ เอาเลยแหละ ขอแย้ง Export Export มึงขอเพิ่มไปดิ พี่ครับแล้วมัน เอ้ย เอาไปไหนแล้วอะครับ
ครับผมว่าไงครับ
มันแบบนี้มันเป็นเพิ่มไป เอ้ย มีเรื่องอะไรครับ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เราอยากเราอยากได้เป็นเพิ่มใบเหรอ
มันเพิ่มไปได้ไหมครับ
เดี๋ยวสักครู่นะส
ลองถามนะครับ
ภาถามให้
ได้ครับได้ โดนเล้าเฉยเลย มีไหมนี่มีมีมี ฮัลโหลฮัลโหลพี่กิตพี่กิต พี่กิต มันเล้าผมมาผิวปากใส่ผมนกกุ้งหัวจุกอะ แต่แต่ว่าผมอัดคลิปไว้แล้วผมไม่ได้สวนอะไรเลยคลิปประมาณสามนาที
ส่งสภาเดินไปหาสภา
แล้ว ไม่แล้วจะเอาแบบเพิ่มไปหรือว่าจะเอาปรับ
เอาเพิ่มไป
โอเคโอเคพี่ เรียกอะไรครับมี
หนึ่งสี่แปดสี่ครับ
เฮ้ยยังไม่หยุดอีกว่ะ ทำไมเขาถึงยังไม่หยุดอะครับ เนี่ยดูดิ โอ้ได้คลิปเพิ่ม เรียกอะไรเรียกอะไรนะครับ
หนึ่งสี่แปดสี่
ครับ
มันครับลูก
เอาไปทำอะไรมี
ซื้อแฟชั่น
ซื้อแฟชั่นนะ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวงั้นตัดคลิปแป๊บนึงครับ อย่าให้กูต้องลาเดี๋ยวเมียมึง
อย่าให้กู
พี่กิต มันเล้าผมมาผิวปากใส่ผมนกกุ้งหัวจุกอะ แต่แต่ว่าผมอัดคลิปไว้แล้วผมไม่ได้สวนอะไรเลยคลิปประมาณสามนาที
เอาไปส่งสภาเดินไปหา
แล้ว ไม่แล้วจะเอาแบบเพิ่มไปหรือว่าจะเอาปรับ
เอาเพิ่มไป
โอเคโอเคพี่ เรียกอะไรครับมี
หนึ่งสี่แปดสี่ครับ
เฮ้ยยังไม่หยุดอีกว่ะ ทำไมเขาถึงยังไม่หยุดอะครับ เนี่ยดูดิ เป็นคนดี มีจริยธรรม หัวหมอ ขยันเท่ากับลุง เป็นมึงอัปโหลดคลิปอยู่ อย่าให้กูต้องล่าเดี๋ยวมึง รอแป๊บนึงนะครับ อัปโหลดอยู่อัปโหลดอยู่ พี่ครับถ้าดูคลิปแล้วถ้ามันแบบว่าสมควรแก่การโดนนะครับคือผมขอเอาเป็นเพิ่มใบได้ไหมครับ ไม่เอาปรับ
ตอนนี้ต้องลองถามพี่ต้าก่อนสักครู่
อ๋อได้ครับ
ผมว่ามันอาจจะต้องเป็นปรับไอ้เพิ่มไปอะตอนนี้มันยังไม่มีกฎเพิ่มเขียนขึ้นไปไง พอใจไหม
อืม
แต่เนี้ยผมจะลองถามพี่ต้าดูให้ว่ามันจะเป็นทางไหนได้บ้าง แต่เบื้องต้นนะก็คือเดี๋ยวผมดูถ้าเกิดมันผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเป็นปรับ แต่ในกรณีเพิ่มใบเดี๋ยวผมลองปรึกษาพี่ต้าดู
อ๋อลองปรึกษาให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมส่งหลักฐานให้
ได้ครับเดี๋ยวส่งหลักฐานไว้ไว้
ได้ครับพี่
SMD
ไม่นะ ใครรับเรื่องอ่ะ
ไปแล้วแบบ
เสียงดูสิ้นหวังนะ
เกินไปแล้วแบบ พี่กิต มันเล้าผมมาผิวปากใส่
อะไรกันอ่ะทำไมรู้สิ้นหวังกันจัง หนึ่งสี่แปดสี่ครับ
เฮ้ยยังไม่หยุด เรียกอะไรครับมี มีเสียงเปิดจุกเบียร์ มีเสียงเปิดจุกเบียร์ ลองดูได้ไหมครับพี่เดี๋ยวนะครับ ฮัลโหลครับพี่พี่ลองลองดูได้ไหมครับส่งไปแล้วครับในห้องส่งหลักฐาน ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ได้เสื้ออย่าลืมใส่ ได้ปัญญาอย่าลืมตัว
โอ้โห
ได้ที่ไปอย่าลืมที่มา
มีเอาท่าวิ่งเลยเนี่ย
เอาไม่เท่
มีไม่แต่งตัวเท่นะ แต่อันนี้เท่นะอันนี้เท่จริง
ดีมึงดูท่าวิ่งมีนะ
ใช่ไหม
เท่ อันนี้เท่ไหนวิ่งดิ <laughs> มีมีมีทำดีๆเถอะเอาท่าปกติเหอะ มันเท่
ไม่เราเรามีทำอย่างนี้ไปจีบ
เอา แกตอนดูตอนเดินนี่
ไปจีบหนุ่มอ่ะ
จีบติดด้วยนะ
ใช่เหรอ
บอกให้ ใช่
นึกว่าไอ
เซอร์เลย
แรงงาน
อะไร
เหมือนพวกตาลีบันอะ
นึกว่า เออ
อ๋อดูผ้าผ้านี้คือไอ้นี่กุชชี่
มาครับ
กระเป๋า iPhone สิบหก Pro Max
เฮ้ย มันสิบไปสิบเจ็ดไม่ได้เนอะเพราะว่าสิบเจ็ดมันย้ายอันนี้ มันไปสิบเจ็ดไม่ได้
หูฟังเนี่ย ครอบหูไอ อันนั้นน่ะ
อันไหน
Apple
อืม
กระเป๋าเรืองแสงจาก แอล วี
หนวดนี้เหรอโอ้ใช่ครับเนี่ยหนวดนี้แหละที่จะถอนเนี่ย กางเกงอะ แต่มีแต่งตัวดูดู
กางเกง Hello Kitty เอ็กซ์ แอล วี
มีแต่งตัวมีเทสนะแหมถ้าพูดถึง
ใช่ไหมล่ะ
อืม
บอกแล้ว รู้ นิดนึงนิดนึง
นี่ไงมีมีเล่าให้ดีฟังดิคนนั้นอะ
อันไหน
คนที่มีคุยอ่ะ
เล่าอะไร
เขาชื่อเลยนะสโนว์
ชื่อสโล ลูกรู้จักไหม
มีพร้อมคุยเลยไหมครับ
อืม
เขาบอกว่า
พร้อมมาพร้อม
พร้อมคุยเลยเนาะ
เขาจะเป็นคนคุยหลังจากที่เขาตีปืน
โอเคมีอะไรอยากจะเอ่อในไฟท์มีอะไรอยากจะพูดคุยหรือขอโทษขอโพยไหมครับ
ป๊อก ปืนก๊อกอะไรได้แล้ว
อ่าไฟท้ายผมเสียงดังใครมีอะไรบ้างเป๊ะ
อุ้ย
อะไรนะครับ เขาว่าอย่างเงี้ย
ไม่ซิ่งมาก
อืม
เนี่ย
ครับ
โอ้
โอเคจ่ายเงินได้เลยครับจ่ายเงิน
ไอ้เหี้ยนี่เหมือนกูเลยว่ะไอ้เหี้ยนี่เหมือนกูเลยว่ะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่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 ย เหมือนกูเลยว่ะ กูดูทรงแล้วมันไม่น่าใช่คนคุยของแก๊งหรอก
สรุปแจ้งยังเพื่อน
ขอบคุณครับ
แจ้งแล้วเพื่อนรอเขาดู
ขอบคุณครับสภาเรียบร้อยครับออนเซ็นรับเพิ่มอีกไหม
แจ้งแล้วปะ มันคืออะไรวะที่มึงแจ้งกูยังงงอยู่เลย
ไม่รับครับไม่รับ
ก็มันเล้าเรา มันผิวปากใส่เรามาทำแบบแล้วก็มาตอลิ้นใส่กูด้วยตอนกูไปกดเงินให้มีอ่ะเนี่ย เดี๋ยวถามก่อน เป็นเป็นไงบ้างครับพี่
เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวถามพี่ต้าพี่ต้าน่าจะ
ได้ครับ
แจ็คสดกัน
อ๋อได้ครับได้ แล้วพี่ดูคลิปยัง เป็นไงบ้างพี่ เอาแบบเอาแบบว่าเอาแบบไม่เอาคนโง่คุยกันอะ พี่คิดยังไง
ถ้าปรับไอ้ น่าจะปรับเป็นไอ้หาเหมือนประมาณล้อหลอกนั่นแหละแต่ไอ้เรื่องที่เราบอกไงว่าเพิ่มไปอะผมต้องคุยกับพี่ต้า
อ๋อ อ๋อได้ครับได้ได้แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเล้าใช่ไหมครับเพราะว่าแบบ มันก็ชัดเจนอะผมผมแต่ที่ผมพูดผมไม่ได้กดเอ็นเลยนะที่ผมพูดไปอะ
ใช่มัน ชัดเลย
ลองลองดู ในขวาล่างได้
ครับมันเป็นเสียงที่อัดแล้วมันติดมาด้วยถูกต้อง
อ่าอ่าใช่ใช่ครับใช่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  โอเคครับพี่ขอบขอบคุณครับพี่ยังไงฝากจัดการด้วยนะครับพี่
ครับ ได้ครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ดับเครื่องชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มันเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง